สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ในหัวข้อที่1ค่ะ ความหมายและประวัติของวิชาเศรษฐศาสตร์ค่ะ เศรษฐศาสตร์หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า economics นะคะ economics เป็นการเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าทรัพยากรที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ มันไม่ได้มีมากมายเหลือเฟือที่เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ทุกๆอย่างมีจำกัด ในเมื่อทรัพยากรที่เราใช้ในการผลิตในการบริโภคมีอยู่อย่างจำกัด เราเลยจะต้องมาทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดจากการใช้ทรัพยากรเหล่านั้น ทรัพยากรมีอะไรบ้างคะ ทรัพยากรก็มีที่ดิน แรงงาน ทุน และก็ผู้ประกอบการ ทรัพยากรทั้ง4ตัวนี้เราเรียกว่าปัจจัยการผลิตนั่นเองนะคะ เป็นปัจจัยการผลิตหรือทรัพยากรที่สำคัญมาก ที่ในกระบวนการผลิตหรือที่เราจะสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคเพื่อการอุตสาหกรรมทุกสิ่งอย่างค่ะ จะต้องใช้ทั้ง4ตัวนี้ จำไว้นะคะว่ามีทั้งหมด4ตัวด้วยกัน ก็คือที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการ ที่ดินแรงงานทุนและผู้ประกอบการ จำได้ไหมคะ ที่ดินแรงงานทุนและผู้ประกอบการ ภาษาอังกฤษของที่ดินใช้คำว่า land แรงงานคือ labor ทุนก็คือ capital และผู้ประกอบการก็คือ entrepreneur ที่ดินค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ land นะคะ ที่ดินในที่นี้หมายถึง ทรัพยากรที่เกิดจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินป่าไม้แร่ธาตุสัตว์ป่า ปริมาณน้ำฝนที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆที่อยู่ตามธรรมชาติ นั้นอะไรก็ตามที่อยู่ตามธรรมชาติเกิดขึ้นเอง มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น อยู่ในกลุ่มของปัจจัยการผลิตแรกก็คือที่ดินนั่นเองนะคะ แม้มนุษย์ไม่ได้ผลิตขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมา แต่มนุษย์นั้นสามารถปรับปรุงคุณภาพทรัพยากรเหล่านั้นให้ดีขึ้นได้ เช่น ปรับปรุงที่ดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้น ที่ดินที่เราใช้กันอยู่เนี่ยใช้ใช้ไปมันก็เสื่อมสภาพใช่ไหมคะ ผลผลิตจากที่ดินที่ไม่ได้รับการดูแลเนี่ยก็จะเริ่มลดน้อยลงลดน้อยลง ดังนั้นการใช้ปัจจัยการผลิตให้คุ้มค่าเกิดประสิทธิภาพ เราก็ต้องมีการปรับปรุงคุณภาพทรัพยากรนั้นให้มันดีขึ้น ดังนั้นทรัพยากรธรรมชาติก็สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ หรือการสร้างฝายกั้นน้ำ เราจะเห็นว่าปริมาณน้ำฝนในแต่ละปีเนี่ยตกมาเนี่ยเยอะ แต่เมื่อหมดฤดูฝน พอถึงฤดูแล้งกลายเป็นว่าน้ำไม่มี นั่นเป็นเพราะเราไม่มีการกักเก็บน้ำฝน ดังนั้นการสร้างฝายกั้นน้ำ การสร้างเขื่อน การทำอ่างกักเก็บน้ำ หลากหลายวิธีค่ะ ที่เราจะทำให้น้ำเนี่ยมีใช้ตลอดทั้งปี อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงคุณภาพ คำว่าปรับปรุงคุณภาพคือใช้ได้ดีขึ้นใช้ได้นานขึ้นใช้ได้มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงคุณภาพเช่นกันนะคะ ดังนั้นให้พวกเราจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเอง เหล่านั้นเรา อยู่ในกลุ่มของปัจจัยการผลิตหรือว่าทรัพยากรที่เป็นที่ดินนะคะ คนที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตที่ดินเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาในรูปของค่าเช่า ภาษาอังกฤษของค่าเช่าก็คือ rent นะคะ ปัจจัยการผลิตที่2หรือทรัพยากรที่เราต้องใช้ในกระบวนการผลิตอันที่2ก็คือ labor หรือว่าแรงงาน แรงงานในที่นี้เนี่ย ถ้าเราพูดคำว่าแรงงานเฉยๆเราก็อาจจะคิดว่าเป็นช้างม้าวัวควายที่เราเอามันเนี่ยมาใช้แรงงาน ไม่ใช่นะคะในที่นี้เนี่ย เราจะใช้เฉพาะแค่ทรัพยากรมนุษย์ไม่รวมกับสัตว์นะคะ มันก็เลยต้องมีตัวกำกับอีกตัวหนึ่งก็คือทรัพยากรมนุษย์หรือว่า human resource นั้นทรัพยากรมนุษย์หรือว่าแรงงานนี้นะคะ ก็จะเป็นประชากร ในวัยทำงานแล้วก็มีคุณภาพ คำว่าประชากรในวัยทำงานนั้นหมายความว่าคนทุกคน ที่อยู่ในประเทศนี้ในโลกนี้ ไม่ใช่แรงงานค่ะไม่ใช่ labor เพราะบางคนยังทำงานไม่ได้เลย ดังนั้นประชากรที่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็มีคุณภาพพร้อมที่จะทำงานเท่านั้นเราถึงจะเรียกว่า labor นะคะ คำว่า แรงงานที่มีคุณภาพคืออะไร ก็คือแรงงานที่มีการศึกษาแรงงานที่มีความรู้ความชำนาญแรงงานที่มีสติปัญญา แรงงานที่มีความคิดอ่านแรงงานที่มีสุขภาพที่ดี แรงงานที่มีศีลธรรมจรรยาที่ดี พร้อมที่จะทำงาน แรงงานในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยยังได้แบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะก็คือกลุ่มแรกเป็นแรงงานที่มีฝีมือ กลุ่ม2เป็นแรงงานกึ่งฝีมือแล้วก็กลุ่ม3เป็นแรงงานไร้ฝีมือ แรงงานมีฝีมือคืออะไรก็คือนักวิทยาศาสตร์วิศวกรนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญาที่ดีมีความคิดอ่านที่ดี ส่วนกลุ่ม2แรงงานกึ่งฝีมือก็คือแรงงานที่มีทักษะความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเช่นพวกช่างเทคนิคช่างปูนช่างก่อสร้างช่างเชื่อมช่างยนต์ มีความชำนาญเฉพาะด้านของเขา และกลุ่มที่3ก็คือแรงงานไร้ฝีมือ พวกนี้ก็เป็นพวกที่เป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานไม่ได้ใช้ความคิดไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมากนัก ตัวอย่างเช่นก็คือกลุ่มของกรรมกรกลุ่มของนักการภารโรงที่ไม่ได้ใช้ ทักษะอะไรมากนักใช้แต่แรงงานของตัวเองนะคะ เจ้าของปัจจัยการผลิต ใน แรงงานนี้นะคะก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นค่าจ้างเป็นเงินเดือน ค่าจ้างภาษาอังกฤษใช้คำว่า wage แต่ถ้าเกิดเงินเดือนภาษาอังกฤษคือ salary นะคะ salary ทรัพยากรที่3ก็คือทุนหรือว่า capital ทุนเนี่ยหลายคนนึกถึงเงิน แต่ไม่ใช่นะคะ ทุนในที่นี้หมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ ร่วมกับปัจจัยการผลิตตัวอื่นๆ คือมนุษย์ต้องสร้าง ไอ้สินค้าประเภททุนหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา เพื่อเอาไปใช้ร่วมกับปัจจัยการผลิตอื่นๆ อะไรบ้างอะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อไปใช้ร่วมกับปัจจัยการผลิตอื่นๆ เพื่อเอาไปใช้ร่วมกับ ที่ดิน เพื่อเอาไปใช้ร่วมกับแรงงาน ตัวอย่างเช่น เครื่องจักรค่ะ เครื่องจักร เครื่องมือ ต้องมีโรงงาน สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ อุปกรณ์ขนาดใหญ่ เรียกว่าพวกเครื่องจักรเนาะ พวกนี้มนุษย์สร้างขึ้นมา อันนี้เรียกว่าทุนหรือว่า capital นะคะ ดังนั้นหลายคนเข้าใจว่าเงิน จริงๆแล้วเงินเนี่ยเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการจัดหาสินค้าทุนหรือว่าสินค้าประเภททุนมาเท่านั้น ซึ่ง การที่เราจะสะท้อนกำลังการผลิตในระบบเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่งว่ามีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เขาจะดูที่ สินค้าทุนเป็นหลัก สินค้าประเภททุน สินทรัพย์ประเภททุนเป็นหลัก จะไม่ได้ดูที่ตัวเงินว่ามีเยอะมีน้อยนะคะ จะดูที่ สินค้าทุนหรือว่าสินทรัพย์ประเภททุน คนที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตที่เป็นกลุ่มของทุน ก็จะได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย หรือ interest ทรัพยากรตัวที่ 4 ค่ะ ที่สำคัญมากต่อ การผลิตนะคะ ก็คือผู้ประกอบการหรือว่า entrepreneur ผู้ประกอบการหรือว่า entrepreneur เนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่ทำหน้าที่รวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆ มาใช้ในการผลิต ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ทำหน้าที่คือเป็นคนเนาะ เห็นหัวใจเต้นตุบๆๆๆไหมคะ แสดงว่าผู้ประกอบการก็คือเป็นคน และมีหัวใจด้วย แสดงว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดในบรรดาทรัพยากรทั้ง 4 ตัวนี้ เป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในบรรดาปัจจัยการผลิตทั้ง 4 ตัวนี้ ผู้ประกอบการเนี่ยจะใช้ความรู้ความสามารถมาจัดการมาวางแผนธุรกิจ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของทุนเสมอไป ไม่จำเป็นต้องมีเงิน ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของอ่ะ แต่เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะจัดการวางแผนงานได้ คนที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนในรูปของกำไรหรือว่า profit แต่บางทีค่ะ ผลตอบแทนที่ได้กลับคืนมาที่ไม่อยากได้ก็คือในรูปของขาดทุน เพราะผู้ประกอบการอาจจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ได้ใช่ไหมคะ ในแต่ละปีของการดำเนินงาน ความรู้เพิ่มเติมในหัวข้อที่1นี้นะคะก็คือความรู้เกี่ยวกับ สินค้าในทางเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เนี่ยแบ่งสินค้าออกเป็น2ประเภทนะคะที่เราอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยก็คือเศรษฐทรัพย์กับสินค้าไร้ราคา Economic Goods กับ Free Goods ซึ่งเศรษฐศาสตร์จะสนใจศึกษาเฉพาะในส่วนของเศรษฐทรัพย์เท่านั้น เศรษฐทรัพย์หรือว่า Economic Goods คืออะไร ก็คือสินค้าและบริการที่มีต้นทุน คำว่ามีต้นทุนคือมันต้องใช้เงินน่ะ ถึงจะสามารถทำสินค้าตัวนั้นออกมาได้ ก็เลยทำให้มันมีราคา ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมีการจ่ายค่าสินค้าและบริการ และถึงจะได้เศรษฐทรัพย์นั้นมา แต่บางครั้งนะก็มีบางกรณีค่ะที่ผู้บริโภคไม่ได้จ่ายค่าสินค้าโดยตรง เช่นเศรษฐทรัพย์ที่ได้มาจากการบริจาค รัฐบาลจัดหามาให้ เศรษฐทรัพย์เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทเราเรียกว่าสินค้าเอกชนกับสินค้าสาธารณะ สินค้าเอกชนหรือว่า private goods เป็นสินค้าที่แยกออกจากกันได้ เจ้าของกีดกันผู้บริโภครายอื่นๆไม่ให้มาใช้ สินค้าตัวนี้ได้ เช่น นายเอกซื้อคอมพิวเตอร์มา1เครื่อง ก็สามารถที่จะห้ามไม่ให้คนอื่นมาใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้ ประเภทที่2คือสินค้าสาธารณะ Public Goods ก็เป็นสินค้าที่ต้องมีการบริโภคร่วมกันไม่สามารถที่จะกีดกันบุคคลอื่นได้นะคะเช่นถนนโรงเรียนโรงพยาบาลการกระจายเสียงทางวิทยุเป็นต้น ส่วนสินค้าไร้ราคาหรือว่า free goods ฟรีก็แสดงว่ามันได้มาฟรีๆถูกไหมคะไม่มีการต้องจ่ายตังค์ไม่มีต้นทุนเนาะเป็นสินค้าที่ มีอยู่อย่างไม่จำกัด เป็นสินค้าที่ไม่มีต้นทุน มีอยู่อย่างไม่จำกัดไม่มีต้นทุนไม่มีราคาที่ต้องจ่าย สิ่งเหล่านี้หรือว่าสินค้าและราคานี้ก็อย่างเช่นอากาศ น้ำฝน น้ำทะเล สายลมแสงแดด หรือสวนสาธารณะ สวนหย่อม นะคะ พวกนี้ต้องจ่ายตังค์ไหมคะ ต้องจ่ายตังค์ไหมเราถึงจะหายใจได้ ต้องจ่ายตังค์ไหมเราถึงจะเอาน้ำฝน ไปรดในไร่ของเราได้ไปใช้ในไร่ของเราได้ต้องจ่ายตังค์ไหมเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปรับแดดต้องจ่ายตังค์ไหมคะค่าแสงแดดไม่มีใครต้องจ่ายหรือเราไปนั่งเล่นที่สวนหย่อมต้องจ่ายตังค์ไหม ไม่ต้องจ่ายอันนี้เรียกว่าสินค้าไร้ราคาหรือว่า free goods นะคะ ส่วนความเป็นมาของเศรษฐศาสตร์นะคะ บุคคลแรกเลยที่วางรากฐานของวิชาเศรษฐศาสตร์ก็คืออดัมสมิธ ก็เป็น ชาวอังกฤษนะคะ ก็เขียนตำราเศรษฐศาสตร์เล่มแรก เอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีนักเศรษฐศาสตร์รุ่นต่อๆมาค่ะ ใช้ประโยชน์แล้วก็ปรับปรุงเนื้อหา จากเล่มแรกของอดัมสมิธเนี่ยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังนั้นก็ถือได้ว่าอดัมสมิธนะคะเป็นผู้ที่วางรากฐานของวิชาเศรษฐศาสตร์เอาไว้ แล้วก็เขียนหนังสือเล่มแรกที่ชื่อว่า An Inquiry into the Nature and Cause of the Wealth of Nation นะคะ และพบกันในหัวข้อต่อไปค่ะ